พี่ป๊อปมาแล้ว
เออ
เอ๊ะ พี่ป๊อปมาแล้ว หืม สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ อืม
มัมมี่ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรหมามีถ่ายวิดีโอน้องพอสเล่นๆครับ วางกระเป๋าก่อนเร็ว ขอรองเท้าเร็ว
ไอ้ทำไมถ่ายหนูเนี่ย
ฮะ
ทำไมถ่ายหนูเนี่ย
ไม่มี ไม่มีอะไรก็ถ่ายเล่นๆเฉยๆ พอเตอร์ เอากระเป๋ามาวางก่อน เออ เอารองเท้าเก็บที่นะครับ
แล้วทำไมต้องไปเอากระเป๋าไปวาง
เก่งมาก เอาวางกระเป๋าก่อนเร็ว
ใส่หมวกมาเลย
พอส วางกระเป๋าแล้วไปหยิบของให้หม่ามีหน่อย ตรงนั่นน่ะ ราวแขวนผ้าน่ะ ราวแขวนผ้าน่ะ เดินไปสิ
เป็นเสื้อ
เออ แล้วก็กล่อง ไม่ไม่ที่แขวนอยู่อ่ะ แล้วก็กล่องข้างล่างด้วย กล่องข้างล่างเห็นไหม ข้างหน้าพอสน่ะ ก้มมองสิ กล่องอ่ะ
โอ้
เฮ้ย
นาฬิกา
<laughs> ของใคร
ของหนู
ของหนู
เจ๋งด้วย
ดีใจไหม
หนูเจอ
เป็นไงมั่ง ชอบไหม ถูกใจไหม ไหนหันมา หันมาดูดิ
โอ้
ว้าว ขอบคุณครับหรือยัง
ปัดแขนให้
สั่งมาแต่ไม่ไร
คุณขอบคุณตรงนี้ก่อน
ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับมันแกะนะ
อืม
แกะไม่ได้เหมือนกันแกะใส่ข้างไหน
ไหน โอ้โห สวยจังเลย สวยจังเลย ต้องถนอมหน่อยนะ ไม่ใช่ใส่วันเดียวพังนะครับ
มันใหญ่กว่ามือพอ
ดีใจไหม
แรงไม่ได้
ดีใจไหมน้องพีท ดีใจทำไง
มาตั้งเวลาให้
ดีใจทำไงครับ น้องพีท
ตั้งเวลา
ไม่สนใจ
ตั้งเวลาให้
เล่นอย่างเดียว โอ้หักหักหัก
ค่อยๆกดกด
ดีใจทำไง ดีใจ ไม่สนใจ
ได้แค่นั้นแหละ
ไหม
ใหญ่กว่านี้
อันใหญ่ มันเป็นหุ่นยนต์ไง มันเป็นนาฬิกาหุ่นยนต์ ใส่แบบเล่นๆอะไรเงี้ย ให้ดูหน่อย
ไปไปไปแต่งตัวบ่ายสามจะครึ่ง
เท่ไหม โอ้